สวัสดีค่ะ น้องจิ้มพงพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนัทนะคะ ส่วนตัวนัทเองนะคะ มีโรคประจำตัวเป็นไมเกรนขั้นรุนแรงนะคะ ตัวนัทเนี่ยเมื่อก่อนไม่รู้จักโรคไมเกรน ทีนี้ไปหาหมอคุณหมอเขาบอกว่าน่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอระบบหลอดเลือดอาจจะมีปัญหานะคะ ก็คือตัวนัทเนี่ยเป็นคนเลือดน้อย เลือดจะหนืดนะคะ หลังจากนั้นก็คุณหมอก็จะให้ยาบำรุงเลือดกับยาแก้อักเสบแล้วก็ยาขยายหลอดเลือดมาค่ะ ทานมา10 กว่าปี แต่ก็หายไปช่วงที่เราได้ทาน หลังจากนั้นก็หนักมาเรื่อยๆนะคะ จนต้องไปฉีดยาแก้ปวด เวลาจะปวดหัวทีนึงคือทรมานมากนะคะ จนต้องอาเจียนออกมานะคะเราต้องไปฉีดยาที่คลินิกค่ะ คือไปโรงพยาบาลบ่อยๆไม่ไหว เพราะว่าไปทีเสียเวลาเป็นวันนะคะ ไปหาหมอทีหมดมา1,000 กว่าบาท เวลาไปฉีดยา แต่ก็มาหายแค่ไม่กี่วัน เวลาไปเจอแดดร้อนๆเข้าห้องแอร์เนี่ยปวดทรมานเหมือนหัวจะระเบิดแยกออกจากกันนะคะเผอิญเจอคุณพี่เขาท่านหนึ่งเขาเป็นคุณครูนะคะ มาแนะนำพอลิตินเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เขาบอกว่ามาจากเป็นออร์แกนิก 100% มาจากธรรมชาติ คือนัทเป็นคนไทยใหญ่ก็ขอบอกนะคะนัทจะไม่เชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์หรือเรื่องอาหารเสริม แต่ถึงเวลานั้นนัทปวดทรมานมาก นัทก็เลยลองนะคะ พอลองทานก่อนนอน แล้วก็ตอนเช้ารุ่งขึ้นเผอิญวันนั้นไปช่วยแฟนทำงาน แดดร้อนมาก เอ๊ะทำไมมันไม่ปวดทานไปแค่2 วันนะคะเหมือนมันรู้สึกได้เลยว่ามันหายมึนนะคะ แต่ก็ไม่ได้หาย 100% ตอนแรกๆนะคะ พอหลังจากนั้นนัทก็ทานมาเซตแรกก็ไม่มีอีกเลย จนถึงทุกวันนี้นัททานมาประมาณปีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เรื่องปวดหัวก็ไม่เกิดขึ้น